คุณท่านคะ หมอฉินมาแล้วค่ะ และสั่งยาใหม่ให้กับคุณหนูด้วย ตอนนี้คุณหนูทานยาและก็หลับไปแล้วค่ะ อืม พรุ่งนี้เสี่ยวหลีจะต้องฟอกไตอีกครั้ง ดูแลเธอให้ดี และใส่ใจกับอารมณ์ของเธอด้วยนะ ค่ะ ดิฉันเข้าใจแล้วค่ะ ไปพักผ่อนเถอะนะ หาไตได้หรือยัง คุณนั้นมันยากมากที่จะหาแหล่งไตที่ตรงกับกรุ๊ปเลือดนะ พวกเรายังต้องการเวลาอีกหน่อยนะครับ ผมจะให้คุณอีก10 ล้าน และจะต้องได้ไตมาภายในครึ่งปีนี้ด้วย หากว่ารออีก1 ปี สภาพร่างกายของเสียวหลีจะไม่เหมาะสมกับการผ่าตัด เมื่อถึงตอนนั้นต่อให้หาไตได้แล้ว ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ครับ ผมจะพยายาม เออทำไมฉันจะไม่รู้ว่าฉันไม่สมควรค้าขายกับผู้คนในตลาดมืด ยังไงซะ พวกเขาจะทำให้ผู้บริสุทธิ์ยอมมอบใจให้นั้น คงไม่เลือกวิธีหรอกนะ แต่เพื่อลูกสาวของฉัน ฉันยอมเสี่ยงชีวิตได้ ปีศาจน้อย ตามเนื้อเรื่องเดิม จุดจบของคุณพ่อของหนานหลีคืออะไรเหรอ ขอเราดูก่อนนะอ๋อตามเนื้อเรื่องเดิมนะ แม้ว่าสุดท้ายแล้ว พ่อลูกจะได้รับไตของนางเอกมา แต่ว่าก็ช่วยหนานหลีไม่ได้ และหนานห้าวก็ถูกจำคุกในฐานสมรู้ร่วมคิดกับตลาดมืด เพื่อซื้อและขายอวัยวะอย่างผิดกฎหมาย และถูกตัดสินประหารชีวิต และบริษัทนั้นก็ถูกแบ่งโดยผู้ถือหุ้น ปีศาจน้อย ถ้าไม่ให้นานห้าวเข้าคุก มันจะกระทบกับภารกิจตัวร้ายไหม ก็ไม่กระทบอะไรหรอกนะ ถ้าคุณไม่ขี้เกียจที่จะแก้ไขปัญหาก็แล้วแต่คุณเลย ในเมื่อได้เป็นลูกสาวเขาแล้ว งั้นก็ช่วยเขาซะเลยดีกว่านะ อย่างน้อยก็ยืนยันได้ว่าฉันเคยมาที่โลกนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น การฟอกไตเป็นกระบวนการที่เจ็บปวดมาก ต้องระบายเลือดออกจากร่างกายทั้งหมด กรองและขับสารพิษออกทางเครื่อง และนำกลับเข้าสู่ร่างกาย รู้สึกยังไงบ้าง ฮะ รู้สึกแย่จังเลย หมอฉินคะ ฉันมักจะนอนอยู่ที่นี่หลายชั่วโมง รู้สึกเวียนหัว คลื่นไส้ รู้สึกอึดอัดและสับสนไปหมด บางครั้งภาวะแทรกซ้อนก็อาจจะเกิดขึ้นได้ และในกรณีที่รุนแรง แม้กระทั่งภาวะหัวใจล้มเหลวกระทันหัน ไปที่ห้องฉุกเฉินก็หลายครั้ง และได้รับการช่วยเหลืออีกครั้ง ดังนั้นการฟอกไตเป็นการรักษาโรค หรือว่าเพื่อฆ่าใครสักคนกันแน่คะ ถ้าไม่มีการฟอกไต อาการอาจจะแย่ลงทันที ก็จริงนะคะ ไม่ว่าจะยังไง ความเจ็บปวดนี้ก็เป็นเรื่องจริง และไม่มีใครทำแทนฉันได้ ฉันทำได้แค่แบกมันไว้เองเท่านั้น ปล่อยมือผมเถอะนะ อย่าขยับให้มากนักเลย ไม่อย่างนั้นจะต้องสอดเข็มเข้าไปอีก ถ้าหากว่าคุณหมอไม่อยู่เป็นเพื่อนฉัน ถ้าอย่างนั้นจะทำอีกก็ได้ค่ะ ผมค่อนข้างรักความสะอาดนะ ไม่ชอบให้ใครมาแตะต้องตัว ถ้าอย่างนั้นคุณก็รีบๆปรับตัวเถอะนะคะ เพราะยังไงซะ ฉันจะไม่ปล่อยมือคุณ เธอแปลกไปจริงๆด้วยนะ เอออไปเองและไม่ฟังสิ่งที่คนอื่นพูดเลย ผมจะต้องออกรอบภายใน5 นาที ถ้าคุณไม่ปล่อยผม ตอนนั้น งั้นก็5 นาที ฉันจะไม่รั้งคุณไว้แม้แต่วินาทีเดียว รู้สึกเหมือนมีอากาศขุ่นอยู่ในอกของฉัน และไม่สามารถระเบิดมันออกมาได้ และฉันก็กลั้นมันไว้ไม่ได้ คุณนานเก่งจริงๆที่รู้ว่าอะไรถูก ทุกครั้งที่ผลักให้ผมถึงจุดแตกหัก แต่ก็ทำให้ผมไม่สามารถโกรธได้ ในบรรดาคนไข้ของคุณหมอ มีคนไข้ธรรมดาเยอะไหมคะ เปลี่ยนบทสนทนาอย่างนั้นเหรอ พระเจ้าประทานภูมิหลังครอบครัวที่สมบูรณ์แบบให้กับฉัน แต่ไม่ประทานร่างกายที่แข็งแรงให้กับฉัน ฉันยังเป็นขนาดนี้ ถ้าหากว่าคนธรรมดาหรือแม้แต่คนจนที่เป็นโรคนี้ เขาจะทำยังไงล่ะ คุณหนูที่เจ้าอารมณ์อย่างเธอ ก็คิดถึงคนอื่นด้วยอย่างนั้นเหรอ เอาล่ะ พักผ่อนก่อนเถอะนะ ฉันจะไม่มีวันลืมว่าพ่อลูกและคุณนานเอาไตของฉัน และทำให้ฉันตายอยู่บนโต๊ะผ่าตัดในชาติที่แล้ว พยาบาลและนางเอกในเรื่องเชิงอีหราน ในชาติที่แล้ว จู่ๆก็มีคนมาปิดปากฉัน ในตอนที่ฉันกำลังจะออกจากกะตอนกลางคืน เมื่อฉันลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ฉันก็ได้อยู่ในห้องผ่าตัดแล้ว ฉันรู้จากการสนทนาของคนเหล่านั้น พวกเขาต้องการเอาไตของฉันข้างหนึ่ง เพื่อช่วยหนานหลี่ลูกสาวของหนานห้าวประธานบริษัทหนาน เพราะหนานหลี่และฉันมีเลือดที่เหมือนกัน ฉันไม่มีแรงขัดขืน ดังนั้นฉันจึงทำได้เพียงเฝ้าดูไตของฉันถูกนำออกไป และใส่เข้าไปในร่างกายของหนานหลี่ หลังจากนั้นหนานหลี่ก็มีปฏิกิริยาปฏิเสธ และทำให้เสียชีวิตคาเตียงผ่าตัด เพราะว่าเลือดออกเป็นจำนวนมาก และฉันก็ถูกทิ้งอยู่บนเตียงผ่าตัดเหมือนขยะ ไม่มีใครสนใจฉัน ฉันได้แต่รอความตายอย่างช้าๆ ฉันอยากจะฆ่าปีศาจพวกนี้ด้วยตัวของฉันเองจริงๆ สวรรค์ทรงเมตตาฉัน ให้ฉันเกิดใหม่แล้ว เกิดใหม่ก่อน2 เดือนที่ฉันถูกลักพาตัว ต่อให้เธอใกล้จะตายแล้ว แต่ว่าเธอก็จะทำร้ายคนอื่นเพื่อแย่งไตของเขาไปไม่ได้ตามใจหรอกนะ ในชีวิตนี้ ฉันจะไม่ยอมให้พ่อลูกเธอสมหวังอย่างแน่นอน เอ๊ะ ทำไมเธอถึงมาอยู่ในห้องทำงานของเราได้ คุณนาน คุณหมอ สวัสดีค่ะ คือว่าคุณนานไม่สบายลงไหนหรือเปล่าครับเนี่ย ถ้าสบายดีมาหาคุณหมอไม่ได้เหรอคะ?
คุณหนาน หรือว่าคุณไม่ได้ทานข้าวเที่ยงใช่ไหมเนี่ย ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเป็นอันตรายมาก และอาจจะทำให้เกิดอาการชักกระตุกได้
คุณหมอคะ ฉันหิวแล้ว คุณพาฉันไปกินอะไรหน่อยได้ไหมคะ อ๋อหยวนเสียวหลี่ คุณกำลังทำตัวเป็นเด็กงองแงใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้คุณกลับไปรอที่ห้องผู้ป่วยก่อน ผมจะเรียกพยาบาลนำอาหารไปให้คุณนะ
ไม่เอาค่ะ ฉันไม่อยากทานอาหารของโรงพยาบาล และฉันก็เกลียดการทานข้าวในห้องผู้ป่วยด้วย และก็ไม่รู้ด้วยว่าจะทานอะไร
ช่างเถอะ เธอเป็นผู้ป่วยจะให้หิวไม่ได้ คุณกินผลไม้แห้งนี่ก่อนนะ ห้ามกินเกิน10 ลูก ผมขอเปลี่ยนเสื้อก่อน และหลังจากนั้นจะพาคุณออกไป
โอเคค่ะ
ในที่สุดฉันก็รู้ว่าการเปลี่ยนสีหน้าของเธอในไม่กี่วินาทีหมายถึงอะไร เธอเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆเลยนะ นี่ฉันโดนจูงจมูกหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกเหมือนว่าเธอวางแผนเอาไว้แล้ว แค่รอให้ฉันพาเธอออกไปกินข้าว แต่ว่าเธอเป็นคนไข้ของฉัน เนื่องจากได้ตัดสินใจที่จะรับผิดชอบแล้ว งั้นก็ต้องอดทนรับผิดชอบให้ถึงที่สุด
หมอคะ ผลไม้แห้งนี้อร่อยมาก ซื้อจากที่ไหนเหรอคะ
ผมไม่ได้เป็นคนซื้อ น่าจะเป็นพยาบาลหรือว่าคนไข้ที่วางมันไว้บนโต๊ะตอนที่ผมออกไปข้างนอกนะ
ฮะ คุณหมอคงจะจริงจังกับคนไข้ทุกคนไม่แพ้กัน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้รับความนิยมมาก แต่ว่าที่ฉันเกลียดที่สุดก็คือเหมือนกันหมด
นี่เธอกำลังพูดอะไรกับตัวเองนะ คุณหนาน คุณไม่เป็นไรนะครับ
บริการดผู้คุ้มกันหนานหลี่ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่ระวังทำให้ขวดของคุณแตก ฉันขอโทษนะคะ
จู่ๆก็รู้สึกเสียใจขึ้นมาที่บอกว่าจะพาเธอออกไปทานข้าวข้างนอก มีคนรับใช้มากมายอยู่รอบตัวเธอ แล้วแบบนี้ยังจะหิวอีกเหรอ
การเก็บกวาดให้เป็นหน้าที่ของพวกเขาเถอะนะ พวกเราไปกันเถอะ
เสื้อคลุมตัวนี้ถูกคนอื่นสัมผัสแล้ว ดังนั้นคงไม่เอาแล้วล่ะนะ ผมเคยบอกคุณไปแล้ว ว่าผมไม่ชอบให้ใครมาแตะต้องตัวผมตามอำเภอใจ ผมเป็นคนรักความ สะอาด กลุ่มคนในบริษัทนั้นเป็นอันธพาลหรือไงเนี่ย คลุมไว้นะ เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอาได้
ขอบคุณนะคะ
คุณนานไม่ต้องเกรงใจ การดูแลคนไข้เป็นสิ่งที่ผมถนัดอยู่แล้ว
การดูแลฉัน เพราะว่าเป็นเพียงหน้าที่ที่คุณถนัดอย่างนั้นเหรอคะ
เธอไม่พอใจกับคำตอบนี้อย่างนั้นเหรอ อารมณ์เสียจริงๆด้วย ไม่ใช่เพียงแค่หน้าที่หรอกนะ พอใจหรือยัง
ค่ะ หรวนเสียวหลี คุณนี่จริงๆเลยนะ คุณทำให้พระเอกพูดไม่ออกแล้วเนี่ย ร้านอาหารจีน
อาหารมาแล้วครับ ขอให้ทั้งสองทานให้อร่อยนะครับ
คุณหมอทำไมไม่ทานล่ะคะ
ผมทานมาแล้ว คุณหนานค่อยๆทานไปนะ ใกล้จะถึงเวลาทำงานแล้ว ผมจะต้องรีบกลับไป
คุณไม่อยู่เป็นเพื่อนฉัน ฉันก็ไม่ทานค่ะ
หมอฉินครับ เธอกำลังอ้อนคุณ ดังนั้นอยู่กับเธอสักพักเถอะนะครับ เธอยุ่งวุ่นวายกับฉันแบบนี้ ต้องการอะไรกันแน่นะ
คุณหมออยากรู้อย่างนั้นเหรอคะว่าทำไมฉันถึงยุ่งวุ่นวายกับคุณมากนัก ความจริงแล้วฉันจะไม่ยุ่งกับคุณก็ได้ ขอแค่คุณตกลงที่จะเป็นหมอส่วนตัวของฉัน
คุณหนาน คุณไม่จำเป็นต้องให้ผมเป็นหมอส่วนตัวของคุณหรอกนะ ด้วยความสามารถของคุณพ่อคุณ จะต้องพบแพทย์ที่ดีกว่าผมมากมายทั่วโลก
แต่ว่าฉันอยากให้คุณเป็นหมอส่วนตัวของฉันนี่นา
ทำไมล่ะ
ก็เพราะว่าหมอฉินหน้าตาดี ตาทั้งสองของคุณจะต้องมองแค่ฉันคนเดียว คุณเป็นของฉันแค่คนเดียวเท่านั้น นี่นี่หรวนเสียวหลี ภารกิจนะ ให้คุณจีบพระเอกนะ ทำไมถึงได้รู้สึกว่าคุณกำลังทำให้พระเอกเกลียดเลยล่ะ ไม่ต้องกังวลหรอกนะ ให้เกลียดจนสุดขั้ว และหลังจากนั้นกลับกันก็จะยิ่งชอบมากขึ้นเรื่อยๆ นี่เรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวาน
ขอโทษนะ ผมมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการเป็นแพทย์ส่วนตัวของคุณ
คำพูดอย่าพูดมากเกินไป